สวัสดีค่ะ จากบริษัท Orange Innovation จำกัดนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาคุณลูกค้านะคะมาชมนะคะ เครื่องวัดสารระเหยอินทรีย์นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า VOC นะคะ แบบรวมนะคะ ตัวเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องในแบรนด์ของ Honeywell นะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะเป็นตัวรุ่น MiniRAE 3000 แล้วก็ตัว UltraRAE 3000 นะคะ ซึ่งตัวทั้งหมด ห้า เครื่องนี้ที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ ก็จะใช้วัดเป็นทางด้าน Total รวม VOC ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันที่ช่วงการวัดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับทางด้านการวัดตัวเบนซินแล้วก็บิวตะเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเครื่อง MiniRAE 3000 สีเหลืองนะคะ ตัวเครื่องนี้นะคะก็จะมีเคสในการป้องกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองนะคะ ตัวเครื่องด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวเครื่องนี้นะคะมีการรับรองเกี่ยวกับการป้องกันทางด้านการระเบิดเรียบร้อยเลยนะคะ มีเอกสารรับรองให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะใช้วัดในบรรยากาศในระดับ พี พี เอ็ม นะคะ มีช่วงการตรวจวัดนะคะ เริ่มที่ ศูนย์ ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน พี พี เอ็ม เลยนะคะ ถือว่าครอบคลุมเกี่ยวกับการทำงานทางด้านสารระเหยอินทรีย์เลยนะคะ เพราะมีช่วงการวัดที่กว้างพอสมควรเลยค่ะ ตัวเครื่องนี้ค่ะก็สามารถทำการชาร์จแบตนะคะ แล้วก็ run time ใช้งานได้ยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมงเลยนะคะ ต่อการชาร์จนะคะเวลาคุณลูกค้านะคะนำเครื่องไปวัดนะคะ ก็กรณีที่พบสาร VOC รวมค่ะ ตัวเครื่องก็จะมีการแจ้งเตือนทางด้านการ alarm ทั้งแสงแล้วก็เสียงในเวลาเดียวกันนะคะ ตัวเครื่อง MiniRAE 3000 นะคะ ก็ใช้จะมีทั้งหมด สอง แบบนะคะ ก็คือจะมี สิบจุดหก eV แล้วก็ สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นะคะ ตอนนี้ที่คุณลูกค้าเห็นก็จะมีทั้ง สิบจุดหก แล้วก็ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ด้วยนะคะ ตัวเครื่อง แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็อีกรุ่นหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นรุ่น UltraRAE 3000 นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะใช้วัดทางด้าน Total รวม VOC เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะจะเหมาะเกี่ยวกับงานทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านปิโตรเคมีมากกว่าตัวรุ่น MiniRAE 3000 นะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะก็จะมี casing สีแดงนะคะในในการป้องกันตัวเครื่องนะคะ หน้าตาเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะนอกจากวัดทางด้าน Total รวม VOC แล้วยังสามารถวัดทางด้านเบนซินนะคะ แล้วก็รวมไปถึงบิวตาไดอีนนะคะ จะมีช่องสำหรับใส่ทูบบิวบิวตาไดอีนหรือว่าเบนซินให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือสามารถวัดได้ทั้งหมด สาม อย่างนะคะ หนึ่ง VOC ค่ะ สอง เบนซินนะคะ สาม ก็จะวัดทางด้านสารระเหยบิวตาไดอีนนะคะ ก็ตัวเครื่องนี้ก็ได้รับความนิยมเกี่ยวกับทางด้านสายงานปิโตรเคมีค่อนข้างเยอะเลยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณลูกค้านะคะมาดูเครื่องวัดสารระเหยอินทรีย์รวมนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า VOC รวมนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ Honeywell ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นเครื่องหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ มี casing ตัวสีเหลือง แล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เครื่องนี้ค่ะก็จะใช้วัดในส่วนของก๊าซสารระเหยอินทรีย์ในบรรยากาศนะคะ ในระดับ พี พี เอ็ม นะคะ มีช่วงการตรวจวัดนะคะ ศูนย์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน พี พี เอ็ม เลยค่ะ ก็คือสองตัวเครื่องนี้ค่ะ ก็จะมีข้อแตกต่างกันนะคะ ก็คือเกี่ยวกับทางด้านหลอดไฟ ยู วี นะคะ ที่ใช้ในการแตกโมเลกุลนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะมีให้คุณลูกค้าดูนะคะ ทั้งหมด สี่ เครื่องนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวตัว Lapm สิบจุดหก eV นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นะคะ ก็คือ เราจะมาแนะนำจุดแตกต่างของสำคัญระหว่าง สิบจุดหก แล้วก็ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ให้คุณลูกค้าทราบนะคะว่าอ่ะทั้งสองตัวนี้ค่ะ มีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัว สิบจุดหก ก่อนนะคะ สิบจุดหก ก็จะเป็นตัวตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่าตัวเซ็นเซอร์วัด ศูนย์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน พี พี เอ็ม เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็จะใช้ในงาน VOC ทั่วไปค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ช่วงการวัดเหมาะสมกับทางโรงงาน แล้วก็ใช้งานได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องในส่วนของ สิบจุดหก eV ให้ดูนะคะ ว่ามีข้อแตกต่างกันยังไง เปิดเครื่องตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นเป็นตัวชื่อรุ่นแล้วก็เลข serial นะคะ แล้วก็เครื่องจะทำการ test สักครู่หนึ่งนะคะอ่านี่ก็จะเป็นตัวเครื่องสำหรับ สิบจุดหก eV นะคะ ที่เหมาะกับงานทั่วไปค่ะ แล้วก็จะมีตัว Library น้อยกว่าตัว สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Lapm สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นะคะ เอาไว้ใช้ เครื่อง วัดเฉพาะทางนะคะที่ทางด้าน สิบจุดหก นะคะ ไม่มีก็จะมาเป็นทางด้าน สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องให้ดูนะคะ กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะในส่วนของ Lapm สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเข้ามาดูนะคะว่าตัวเครื่องนี้นะคะเป็น Lapm ชนิดไหน โดยวิธีการเปิดเครื่องมาแล้วนะคะรันเครื่องปกติแล้วกดตัวนี้ด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนกับพวก พี ดับเบิลยู เอ เอส ที แอล อี แล้วก็ค่าพีคณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเราจะกดไปทางด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการบอก Data แล้วก็วันที่นะคะตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวแก๊สไอโซบิวทิลีนนะคะ แล้วก็กดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าหน้าจอก็จะแสดงเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น ซี เอฟ ที่หนึ่งนะคะนี่นะคะก็จะให้คุณลูกค้าดูนะคะว่าตัวเครื่องนี้นะคะใส่ในส่วนของ Lapm ที่มีความแตกต่างจากปกติทั่วไปที่คุณลูกค้าใช้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Lapm สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นะคะ ซึ่งมีความสามารถวัดได้มากกว่าของตัว สิบจุดหก eV นะคะ ก็จะสามารถคุณลูกค้าเข้ามาสามารถเข้ามาดูในเครื่องตรงนี้ได้นะคะว่าเครื่องที่คุณลูกค้าซื้อเข้าไปนะคะเป็น สิบจุดหก eV หรือว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV ค่ะ ซึ่งก็จะสามารถมีแก๊ส library ต่างๆที่มากกว่าตัว สิบจุดหก eV นะคะ เพราะว่าถ้าตัว สิบจุดหก eV หาไม่เจอค่ะ ก็แนะนำเป็นตัว สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นี้นะคะ กด นี่นะคะก็จะเป็นตัวหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนกับตัว สิบจุดหก eV เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะจะมีตัวเกี่ยวกับทางด้าน library ของตัวชนิดแก๊สที่มากกว่านะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเป้าหมายของคุณลูกค้านะคะ ครอบคลุม VOC ส่วนใหญ่ในโรงงานนะคะ วัดได้แม่นดูแลง่ายนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัว สิบจุดหก eV ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตอบโจทย์โรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างมากนะคะ หรือว่าเป็นงานวิจัยสำคัญนะคะ หรือว่าเป็นแก๊สชนิดที่ค่อนข้างจะพิเศษแล้วก็เฉพาะทางนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัว MiniRAE 3000 สำหรับ Lapm สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV ตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถครอบคลุมเกี่ยวกับงานทางด้านสารระเหยอินทรีย์ได้มากกว่านะคะ ก็คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ตัวเครื่องวัดสารระเหยอินทรีย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lapm สิบจุดหก eV หรือว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด eV นะคะก็คุณลูกค้านะคะ ท่านไหนที่เกี่ยวสนใจเกี่ยวกับวัดสารระเหย VOC ในโรงงาน วัดได้แม่นยำดูแลงานดูแลง่ายนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่บริษัท Orange Innovation จำกัดของเราได้เลยนะคะ ทางเราค่ะเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของแบรนด์ Honeywell นะคะ จำหน่ายสอบเทียบแล้วก็บริการซ่อมนะคะ บริการตรวจเช็คเครื่องให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยค่ะ และทางเรานะคะก็เป็นห้องแลบสอบเทียบมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ รับรองโดยกระทรวงอุตสาหกรรมหรือว่ามอกในประเทศไทยเลยนะคะ โดยคุณลูกค้าค่ะก็สามารถติดต่อทางเรานะคะ ได้ช่องทางได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ แอส ไซน์ แล้วก็ โอ ตัวเล็ก สี่ ตัวนะคะ สนใจเครื่องวัด VOC ก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังมากเลยค่ะ